วันนี้เราจะมาทำน้ำใบเตยแล้วก็ใส่อัญชันนะคะ ทานชื่นใจอากาศร้อนค่ะ จะได้คลายร้อนนะคะ เราไปเก็บดอกอัญชันที่แม่ปลูกไว้ค่ะ นี่จ้ะได้ตั้งหนึ่งจานเลย ดอกอัญชันเราจะใส่น้ำตาลด้วยแต่จะไม่หวานมากนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เราไม่อยากได้หวานมาก คนก่อน นี่ เราไม่เคยทำเลยนะคะ แต่วันนี้เราเห็นดอกอัญชันเราก็เลยอยากทาน เราก็จะใส่ดอกอัญชันที่เราล้างไว้ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ แค่นี้ละค่ะ